โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับมีชื่อว่า ARK Primal Genesis นั่นเองซึ่งสำหรับตัวนี้เราจะกลับมาเล่นที่ map ของ Genesis ครับทุกคนเพราะว่าในรอบแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมยังไม่เต็มอิ่มกับมันนะหลังจากที่เราได้เกาะนู่นเกาะนี่ก็ยังไม่ได้เอามาเล่นแบบจริงจังครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราต้องเกิดที่ง่ายๆก่อน ผมว่าเราเกิดที่บึงก่อนดีกว่ามั้งโอเคครับผมแล้วก็ใส่ชื่อของเรากันเลยค่าพลังของเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเหมือนกับเซิร์ฟหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะโหดเวอร์วังครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันครับมาแล้วมาพร้อมกับไอตัว SLNA ครับผู้ช่วยของเรานั่นเอง ที่อาจจะนำพาเราไปตายหรือว่าอาจจะพาให้เรารอดนี่ก็ต้องลุ้นกันอยู่ โอเคมาแล้วเฮ้ยทำไมเสียงมัน ดู
Any landing you get away from is a good one, eh?
เบาๆอ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้พูดนี่มันเพิ่งพูด เว้ย
Welcome to the Genesis Simulation.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ การจำลองครับ
Here you'll be tested across 5 biomes, each with its own dangers
ของ Genesis นั่นเอง มีทั้งหมด 5 biome นะทุกคนแต่ละพื้นที่ก็จะมีอันตรายที่แตกต่างกัน
and rewards.
ออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'll be with you every step of the way.
ด้านหน้า เดี๋ยวระวัง แมลง
Interact with me when you want to teleport from one biome to another,
ผมมีประสบการณ์แล้ว ผมจะไม่เล่น โง่ๆแน่นอน
or when you want to spend some of the hexagons you'll earn for completing missions.
โอเค โอ้โหดานุษอะไรหนีอะไรมาพารา ซอ
Those missions are how the simulation tests you,
เดี๋ยวก่อนต้อง ระวังมันต้องหนีปิรันย่า
how you prove you're the ultimate survivor.
แน่นอน ทำไมน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมก็ ไม่รู้นะ
First, though, we have some exploring ahead of us.
อ๋อเป็นน้ำ อุ่นป่ะ <laughs> น่าจะเป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรพวกนี้
Ready to go and walk about?
เอาละครับไปครับเดี๋ยวฟาร์มก่อนนะช่วงนี้ ฟาร์ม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  โอเคต้องระวังด้วยเพราะว่าดินแดนค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆเลยนะตรงนี้ เก็บฟาร์มเก็บฟาร์มเก็บฟาร์มโอเค เดี๋ยวลำดับต่อไปต่อยต้นไม้ครับ ผมยังไม่เจอสัตว์ที่มีหน้าตาแปลกประหลาดเลยนะครับตอนนี้เจอแบบตัวเดิมๆอาจจะต้องรอมันเกิดหรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวขอลงสำรวจในน้ำหน่อยมีปรัญญาไหม ถ้าไม่มีเท่ากับว่าปลอดภัยครับตรงนี้ น่าจะไม่มีทุกคน เอาละงั้นอยู่แถวนี้ก่อน ไอ้รังอันนี้ก็น่าจะฟาร์มได้นะไม่เคยมาตรงนี้มาก่อนเลย รังนี้ได้อะไรบ้าง ก็ได้เป็นไม้ปกตินี่โอเคไม่มีอะไรแต่หน้าตามันดูกับเหมือนรังมดรังอะไรพวกนี้นะโอเค อุปกรณ์นะครับที่เราต้องการคือ pickaxe ได้ของอะไรมาอ๋อมีพวก skin แถมมาเหมือนเดิมปกตินะครับค่อนข้างเยอะ ติดตั้ง pickaxe แล้วก็โอ้โหพอปรับแบบเซิร์ฟหลัก level up อย่างไว <laughs> ดีแล้วจะได้แบบโหดไวๆนะทุกคนไม่ต้องเสียเวลาอยู่ เราจะได้เหมือนกับว่าเรามาต่อกับตัวเก่าเลยพอดีตัวเก่าผมลบ save มันก็เลยตัวหายไปนะครับ เลือดคูณ2นะครับตอนนี้เอาไปที่400โหเวลเยอะมาก ไม่รู้ว่าถูกใจทุกคนป่ะเนี่ยค่าพลังโหดแบบนี้ แล้วก็ออกซิเจนสัก300อาหาร150น้ำ150 Fortitude เยอะๆเลยดีกว่า อ่ะอัด Fortitude ไปจะได้ไปอยู่แดนหนาวได้ Suicide Potion เฮ้ยอันนี้ยาแบบว่าฆ่าตัวตาย แล้วก็จะมีส่วนของ upgrade station นะครับใช้ในการอัพพวกแบบ ไอเนี้ยอุปกรณ์ของมันได้นี่ Primal Fear Spear เฮ้ยผลิตง่ายนี่ว่า อ๋อผลิตได้เลยโดยการใช้วัสดุทั่วไปนะครับ อุปกรณ์มาประมาณนี้เดี๋ยวดูดิ craft ได้ยัง ขาดอะไรบ้าง ขาดเป็น flint เอาละโอเคฟาร์ม flint ก่อน เดี๋ยวตัดนี้ก่อนอ๋อมีแถม rare มาด้วยครับ มี rare เห็ด อันนี้ขุดมาขุดมาโอเคโหมีเหล็กเยอะนี่หว่า เหล็กถือว่าให้เยอะใช้ได้ครับเอาละทีนี้หอกพิษกันเลยครับผม จัดหอกพิษมาแล้วก็ยาฆ่าตัวตายนี่ก็สามารถผลิตได้เลย อ๋อมันใช้ไอ้ตัวนี้นี่อันนี้ใช้นี่ในการผลิตนะครับจะฆ่าตัวตายได้หอกพร้อมแล้ว ข้างหน้า mod shop สีฟ้ามาจากไหนวะเนี่ย ของ Primal Fear ปะเนี่ย ปกติสีมันไม่สวยขนาดนี้นี่หว่า อ๋อใช้ rare flower ผมน่าจะมีแต่ rare เห็ด rare flower ยังไม่มี rare flower บางทีก็จะได้จากต้นไม้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นต้นไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราฟาร์มนะครับพวก flint พวกอะไรพวกนี้ก่อน โอเคเรียบร้อย จริงๆผมต้องการอุปกรณ์ที่มันเป็นเสื้อหนังแล้วเนี่ย เราต้องฆ่ามันก่อนมั้งสำหรับ mod shop ตัวนี้ ลองหอกพิษลองหอกพิษ ลองดูเป็นไงสลบป่ะสลบโอ้โห เอ็งเค้งเลยครับค่าสลบ300กว่า สบายมาก เฮ้ยใช่ค่าสลบ300ไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเลือดมันมากกว่าค่าสลบมันเท่าไหร่ยังไม่รู้อ่ะฆ่าให้ตายก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขอขวานมาด้วยครับ hatchet อยู่นี่เอาละแล้วก็เตรียมในส่วนของชุดหนังทุกคน เตรียมมาเตรียมมาเตรียมมา เอาชุดหนังมาใช้ก่อนเพราะว่ามันใช้ดีกว่า เดี๋ยว craft มาครบเซตได้หรือเปล่าวะเนี่ยขาดอะไรวะเนี่ยอ๋อขาดหนังต้องฟาร์มก่อน เมื่อกี้ขวานน่าจะได้แล้วใส่เลข2อ่ะโอเค มาฟาร์มกันครับ นี่ได้มาแล้วทีนี้จัดเลย อ่ะจัดมาจัดมาจัดมา จัดมาเลยให้ครบนี่แล้วก็อุปกรณ์กินน้ำมาด้วย มี upgrade station สามารถผลิตได้แล้ว อ๋อ upgrade station มี2แบบแน่นอนคืออีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นในส่วนของพวกแบบอุปกรณ์ดีๆอ่ะ อ๋อมันก็เขียนบอกเอาไว้แล้วว่าเป็นพวก saddle อะไรพวกนี้ การเขียนบอกเอ้ามันเขียนเหมือนกันนี่หว่า แต่ผมเชื่อว่าอีกอันหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นของ ในส่วนของ Fabricator เพราะมันมีการผลิตด้วย Smithy กับ Fabricator เอาละเรียบร้อยเดี๋ยวลองอัปเกรดนะครับอุปกรณ์ที่เรามีว่าจะเป็นไงบ้าง วันนี้ผมก็จับสามเขาก่อนเลยเอาไอ้ตัวด้านหน้านี้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ต้องอัปเกรดก่อนวางได้เลยปะเนี่ย เฮ้ยวางได้เว้ย มาดูกันจะอัปเกรดยังไง หอพิษใส่ครับ จะอัปเกรดยังไงครับเนี่ย Attempt อัปเกรด อ๋อมันจะมีบอกนี่ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ craft มันนั่นแหละใส่เข้าไปนะครับเพื่ออัปเกรด เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มเป็นแบบว่า narcotic มาเยอะๆหน่อยที่เหลือก็เรื่อยๆไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ต้องการ narcotic เฮ้ย narcoberry ไม่ใช่ narcotic ข้างหน้านู้นอะไรข้างหน้านู้นดีโลดีโลถึง2แต่ว่าไม่ห้าวพอที่มาตีผมแน่นอนเพราะผมโหดกว่าอยู่แล้ว ข้างหน้านู้นซากอะไรวะเนี่ยซากพาราซอแน่นอน เดี๋ยวไปเอาหน่อยดิ โอเคหุยไม่ใช่ซากงูงูโดนใครฆ่าวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ โอ้โห คนที่ฆ่ามันได้ก็น่าจะโหดประมาณนึงอะเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ไม้เมื่อกี้ก็น่าจะใช้เยอะ ไม้มาไม้มาไม้มา ไปอัปเกรด โต๊ะอัปเกรดเมื่อกี้วางตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ฝั่งนี้โอเคจำผิดฝั่งไปนิดนึงเติม flint เข้าไปก่อนแล้วก็มีไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์อีกอย่างนึงคือไม้ แล้วก็ลำดับสุดท้ายคือ narcoberry จัดไปทีนี้ลองดู อัปเกรดนะเรียบร้อย เป็นไงบ้าง weapon damage 100เฮ้ยมึงอัพยิงปะเนี่ย ทำไม damage ยัง 100% อยู่เลย <laughs> เฮ้ยยังไงวะเดี๋ยวลองเอาขวานดูขวานตอนนี้ขาดแทส ดูขวานว่าเพิ่มพลังได้หรือเปล่า จัดไปนี่มันต้องอัปเกรดแบบนี้โธ่มันถึงจะเปลี่ยนแปลง นั่นอัปเกรดยังไงเท่าเดิมอันนี้ใช้หินด้วย pickaxe เติมครับผม จัดมาครับ เรียบร้อยเฮ้ยแจ๋วเว้ยเฮ้ย งั้นอัพชุดกูด้วยดีกว่า เดี๋ยวใส่หนังไว้ก่อนหนังมี600กว่าโอเคผมถอดเสื้อผ้าแป๊บ ถอดออกให้หมด มา อันนี้รับรองว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะเราเติม mod ไปเยอะ มันจะได้หลากหลายมากขึ้นมาอัพกันทีนี้ โอเคโหอัพได้สบายของพอพอดี เรียบร้อยโหแต่ว่าอุปกรณ์ป้องกันที่เราได้มาเนี่ยมันจะสุ่มนะครับบางที30 50โอเคไปเรียบร้อย Fortitude 42 ใช้ได้ละ Crafting Skill 500 Speed สัก180 damage เยอะๆเลย damage สัก400แล้วก็ที่เหลือเลือดไปครับป้าบไป800กว่า เพราะไงมันก็จะต้องมีพวก Primal Fear อยู่แล้ว อ๋อทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะฟิตเนสมันมี2อันเหรอ แล้วก็มี food potion อุ้ยอันนี้เนี่ยเป็นยาเติมเลือดดีกว่า สามารถฟื้นเลือดได้ 100% ภายในระยะเวลา15วินาทีครับ ใช้กับคนไม่ได้แต่อุปกรณ์นี่ค่อนข้างที่จะแบบง่ายมากไม่ยากเท่าไหร่นะอันนี้ งั้นเราเตรียมอุปกรณ์ในการจับสัตว์เพิ่มเติมก่อนนี่ไง Primal Tech Parasaur มี Toxic Parasaur ด้วย แต่อาจต้องหานิดนึงครับ โต๊ะ Smithy ของ Primal โอเคน่าสนใจนะหลังจากที่ได้ดูอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามา นี่แล้วก็มี Tame Helper อันนี้ของ mod ป่ะผมว่าผมไม่ได้ใส่ mod Tame Helper นะ มันน่าจะเพิ่มมาเองแน่นอน อุ้ยเอาฟงอัลฟาอะไรมีนี่หว่าวันนี้เราก็ดูอุปกรณ์ไปก่อนคร่าวๆนี่มียาเพียบเลย โอ้โหต้องใช้เวลาเรียนรู้อีกพอสมควรตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วผมต้องเอาแคมป์ไฟมาก่อน แคมป์ไฟยังไม่ได้อัพมาแน่นอนงั้นเตรียมมาครับแคมป์ไฟเฮ้ยแคมป์ไฟกูก็อัพมาแล้วนี่หว่าอุปกรณ์ไม่พอเหรอ อ๋อขาด flint กับไม้ งั้นเดี๋ยวเราขอของคืนก่อนโอเค ต้องรีบลงแคมป์ไฟโดยด่วน แคมป์ไฟจัดมา2ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวย่างช้าแน่นอน วางอีกหนึ่งเตาตรงนี้โอเค อุปกรณ์ที่จะลงเป็นเชื้อเพลิงเป็นไม้แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ใส่ไม้เข้าไปจุดเตาให้เรียบร้อยเติมเนื้อแบ่งเข้าไป เตาที่2ต่อ เติมไม้แล้วก็เนื้อ โอเคเสร็จ เนื้อพรามนี่เอาไว้จับสัตว์ก็แล้วกันทีนี้เราไปจับนี่ดีกว่าสามเขาด้วยหอกพิษของเราครับจัดไปจัดไปเป็นไงครับโอ้โหเรียบร้อย ดูควันพิษที่ออกมาดิโคตรสุดยอด ตัวนี้มีชื่อว่าแพ็คคิไลโนซอรัสนะครับเป็นสามเขาที่ แบ่งสายพันธุ์มาจากตัวหลักตัวนี้จะปล่อยก๊าซพิษได้มีก๊าซพิษ2แบบก๊าซหนีกับก๊าซลุย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมที่ขี่มาด้วยแพ็คคิไลโนซอรัสอันนี้ อุปกรณ์ไม่ยากมากครับตัวนี้น่าจะผลิตที่ตัวได้ถ้าของพอ อันนี้ไปเนี่ยโอเคขาดไม้ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ 90% Taming ปรับไว้เหมือนเซิร์ฟหลักไม่แน่ใจว่าปรับคูณไว้เท่าไหร่ แต่น่าจะพอดีพอดี 20 มั้ง 20-30 นี่แหละ โอเค ทีนี้อุปกรณ์พอแล้วแน่นอนแพ็คคิ นี่อันนี้ แพ็คคิไลโนนะ <laughs> เรียกสั้นๆว่าแพ็คคิโอเค อุ้ยค่าหิวมัน รู้สึกว่าไวแล้วก็ค่าสลบลงไวมากทีนี้เราต้องใส่เบอร์รี่สีดำไปด้วย โอเคเรียบร้อยครับจับได้แล้วทุกคน ติดตั้งที่ขี่ไปแล้วก็เติมเลือดนี้โอ้ยรีอย่างไว เฮ้ยรีไวอย่างนี้นี่บารมีเซิร์ฟหลักหรือไงวะ ใช่เหรอเฮ้ยผมว่าเซิร์ฟหลักมันก็ไม่ไวขนาดนี้นะ วันนี้ไวสุดๆเลยโอเคที่ชอบที่สุดเลยคือเลเวลขึ้นดีมากตีเนี่ยด้านนี้จัดไปขอทอสมาด้วยเซิร์ฟนี้เน้นมันเน้นโหดเว้ย โอเคแล้วก็ไฟไว้เลข5มาเดินทางกันเลย ลุยกันยาว คลิกขวาคืออะไรคลิกขวาปล่อยการ์ด เหนื่อยเลยปล่อยการ์ดทีเดียวเหนื่อยเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อ stamina เมื่อกี้ไม่ได้เพิ่ม stamina เยอะๆหน่อยแล้วก็ speed speed ไป107ดูดิว่ามันคืออะไร hidden การปล่อยการ์ดนี้ช่วยในส่วนของพลางตัวครับทุกคนอ๋อในเซิร์ฟนี้เวลาเรากดปุ่ม H นะครับ ตัว HLNA เนี่ยจะมีการสแกนด้วย ผมเพิ่งรู้ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวลองกด C กด C ปล่อยก๊าซสีแดงก๊าซสีแดงนี่น่าจะทำให้ศัตรูบุกครับผมอันนี้โอ้โหโอ้โหมากันเต็มปิวดิมาเด้มาเด้ นี่ X-Raptor อยู่นี่ เอาล่ะไปกันต่อครับ วันนี้จะได้เจอกับสัตว์ Primal Fear หรือเปล่าต้องลุ้นดู เหมือนเขตนี้จะไม่ค่อยมีของ Primal Fear จริงๆเราน่าจะว้าไปแดนหิมะกันได้แล้วนะเนี่ยผมว่าผมน่าจะไหวว่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอกลับไปเอาอาหารก่อนอันนี้อะไรมาดิแม้แต่ X Parasaur ยังบวกได้หมด เดี๋ยวทำลายอันนี้ด้วย นี่เนี่ยจัดไปอันนี้เป็นต้นไม้ได้เห็ดแลครับโอ้ยต้นใหญ่ก็มีนี่จัดเลยโอ้โหมี2ส่วน แล้วอยู่ในน้ำนี่อัดได้ไหมเนี่ยอันนี้ เหมือนจอมปลวกอันนี้โอ้โหอัดไม่ได้ มาเดี๋ยวเคลียร์ด้านนี้ เคลียร์ไปให้หมด เดี๋ยวเราจะ warp ไดโนเสาร์เราไปด้วยนะครับ ไปไหนก็ไปพร้อมๆกัน โอเคดูเนื้อดิเนื้อพอยัง เนื้อได้มา10มาน่าจะใช้ได้อยู่ แล้วก็อันนี้อีก10โอเคเอาล่ะทีนี้ก็ถึงเวลา warp กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปที่อาร์กติกครับผม ฝั่งตะวันออก
Coordinates locked. Time to teleport.
โอเคเตรียมตัวนะครับ warp กันเลย เอ้าพอ warp ไปเมืองหิมะมัน warp ผมออกนอกเกมเลย <laughs> ปะโจเอ้ยดู มันเอากูออกเลยอะโอเคทุกคนครับก็เรากลับมาใหม่ครับแม้ว่าเมื่อกี้เกมจะหลุดไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจะไม่ท้อและหมดกำลังใจอย่างแน่นอนเพราะว่าผมมีทุกคนเป็นกำลังใจอยู่แล้วใช่ไหมครับเอาล่ะตอนนี้ทุกคนผมต้องบอกเลยว่าของทุกอย่างที่เราเล่นมาเมื่อกี้หายหมดนะแต่ว่าเลเวลเรายังอยู่เหมือนเดิมครับ ไปลองดูกันว่าจะเกิดได้หรือเปล่าผมถอด mod Primal Fear ออกไปแล้วก็เพิ่มเป็น Primal Fear Tribute นะครับผมคิดว่า mod มันน่าจะเสียนี่ไงจริงด้วยใช้ได้แล้วทุกคน ไป เลเวลมันอยู่เท่าเดิมอยู่แล้วไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหา
HLMA reporting for duty.
เอาละ มา
You're ready to explore?
ฟาร์มใหม่ได้ครับเพราะว่าฟาร์มง่ายไม่เป็นไร
I'm your guide.
อากาศโอ้โหอากาศยังหนาวอยู่เลยเนี่ย บ้าบอคอแตกแล้วตอนนี้ คือเราต้องรีบทำแคมป์ไฟโดยด่วนนะครับก่อนที่ตัวคอเราจะม่องเท่งเพราะว่าตรงนี้อากาศมันจะหนาวมากหนาวแบบโคตรโหดเลยอะ ข้างหน้ามีเฮกซากอน เราต้องไปเอาครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ซื้อของได้ มาเลยขอเก็บ ดูด
Yeah, that's it.
เอามา โอเค 1,000 ครับผม
That glitch gave me the chills.
เฮ้ย 1,000 นี่คือมันปรับคูณได้แล้วปะเนี่ย
Everything here gives me the chills.
เมื่อก่อนมันไม่ได้ 1,000นี่ หว่า
Flesh and gut like you.
ชัวร์เลยปรับคูณได้ แน่นอน
Critter in this biome has its own solution to the cold.
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบซื้อของไอ้ robot มึงมาขายของกูก่อนดิมึงจะเล่านิทานอะไร
Crosaber Uterus and the dodo trap the
มากมาย กูไม่อยากฟัง
air under their feathers.
ไปเก็บ
And sometimes the answer lies under the skin.
ก้อนหินก่อนเดี๋ยว ผลิตแคมป์ไฟเองก็ได้วะ
The Kairuku and the Doedicurus have a layer of blubber to keep from freezing on you.
หินเอาที่ไหนวะเนี่ย หินเล็กๆหิน เล็กๆอยู่ไหนครับ หินเล็กๆไม่มีเลย โอ้แย่งั้นลงไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับเรื่อยๆไป ข้างล่างตรงนี้มีควันน่าจะเป็นควันจากอากาศหนาวไม่ใช่ควันน้ำพุแน่นอน มีลิงด้วยครับ หรือจับลิงจับลิงยังไม่เอาก่อน แต่หาหินไม่ได้คือมันต้องมีอุปกรณ์เนี่ยหินตรงนี้มันเก็บไม่ได้วะ จริงๆมันน่าจะเก็บได้เดี๋ยวขอซื้อของหน่อยเมื่อกี้ได้มา1,000กว่ามึงจะ ให้กูซื้อตั้งนาน
Good day, Survivor. Here's what I've got.
นี่ของเพียบ เอาอะไรบ้างดีวะเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยดิสเปซี่แซดเหรอไม่เคยปลูกเลยเนี่ย มีเหล็กขายด้วย งั้นตอนนี้ต้องการแค่หินเอาหินเยอะๆเลย เอามาหินมาเอาสัก400พอโอเคแล้วก็มาตรงนี้เรียบร้อย
Ripper McChoy. Thanks, mate.
ได้หินแล้วครับโอ้ย500 500ก้อนเหลือเฟืออ๋อหินอย่างเดียวยังไม่พอนี่หว่ามันต้องใช้แทสใช้ไม้ใช้อะไรด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Welcome to the Hexagon Exchange.
ซื้ อเลยอ๋อ อันนึงมันก็ได้อย่างละ50แล้วนี่งั้นซื้อยาวๆไป ยาวๆไป มีอะไรอีกวะมีนี่เหล็กดิบ คิตตัน เหล็กหลอม เหล็กหลอมตังไม่พอแล้วโอ้โห
Cheers, Survivor.
ตังหมดโอเคช่างมันตอนนี้ เดี๋ยวขออุปกรณ์นี่แคมป์ไฟ pickaxe แล้วก็ขวานเท่านี้ก่อน เอาแค่นี้แหละ แคมป์ไฟลงเพื่อให้แบบว่าได้แบบอบอุ่นร่างกายตัวเองครับ มา เรียบร้อยจุดไฟครับพอปะเนี่ย โอ้ไม่พอด้วยนี่ขนาดกูเอาตัวลงไปอยู่ในแคมป์ไฟยังไม่รอดเลย อุณหภูมิมันโอ้โหติดลบอ่ะ-8 องศา ยากแล้วแล้วก็มันมี status ด้วยนั่นไง คือเราอยู่ใน snowstorm นะครับยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ ทางเดียวคือต้องหนีห่างจากตรงนี้เลยให้ไวที่สุด ข้างหน้ามีหมาป่าด้วยเอ้ยหมาป่าโหดนี่ถ้าเราจับมันด้วยหอกได้ไหม หอกที่มันเป็นของ Primal Fear นะครับเมื่อกี้มันต้องเรียนรู้ใหม่หรือเปล่าวะอ๋อไอหอกพิษอันเมื่อกี้ที่เป็นของ Primal Fear ดูเหมือนว่าจะหายไปเลย คือไม่มี engram อะไรมาให้อัพเลยนะครับไอ้ Primal Fear อันนี้อันใหม่ งงทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย part นี้ขอให้ตามน้ำไปก่อนเพราะว่า mod มันยังมีปัญหามันยังใช้ไม่ได้ หมานิ่งมากโอ้เพิ่งรู้ตัวเอ้ยอย่าเพิ่งทำกู ตามมาปะเนี่ยตามไม่ทันกูไวกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวสำหรับ mod Primal Fear ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยน mod อาจจะเอาเป็นแบบ Pandora มาแทนเว้ย มันต้องมี mod โหดๆ ใช้ไม่ได้ก็ไม่อยากจะใช้ไม่สนใจมันหรอก โอเคตรงนี้โดดลงน้ำนี่เลย โอ้สุดยอด ข้างหน้ามี hexagon อีกแล้วครับผม พื้นที่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอยู่เพราะว่า มันไม่มีอากาศหนาว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน เอามาครับ เราต้องจัดการแก้ปัญหาระบบบั๊ก ใน Ark Genesis เรียบร้อยได้มาอีก 1,000 ครับ
This biome is supposed to be mountainous and frigid,
ผม เมื่อก่อนมันจะได้น้อย
obviously.
เฮ้ย พายุมาอีกแล้ว
But it's not supposed to be this bad.
โอ้
The weather today is
พายุน่า จะถลายลงไปสู่ด้านล่าง
locked in blizzard mode. Throwing up the cliffs might open up a
ใช่หรือเปล่า อุ้ยโอ้โห ลอย
rather than shift my weather.
อุ้ยเจ็บ
So if you were hoping for sunny swell, well,
สะดุดตรงเมื่อกี้ไม่ได้กดกระโดด หรอกจะกระโดดข้ามนิดเดียวมันเสือก
the forecast calls all the same.
กระโดดสกไกลเลย แต่ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่เดี๋ยวเราใช้นี่แทน
And that's
Sleeping Bag นะครับในการเกิดได้ มาเตรียม Sleeping Bag กันเลย ตายปุ๊บเกิดปั๊บอะ อุปกรณ์พอปะเนี่ย กลัวว่าจะขาดหนังหนังจริงด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อ robot มา robot ให้ไวเลยมึงหนังอยู่นี่
Welcome to the Hexagon Exchange.
โอ๊ยโอ๊ยใครอีกวะเนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหหมูป่ากูว่ากูไม่ทันได้คราฟวางเฮ้ยอย่าติดอย่าติด
Thanks, mate.
อู้หูยโอ้ หูเจ็บหนักเสือ saber-tooth ไม่ทันแล้วกู ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ช่างแม่ง โอ้โห พื้นที่ มันไม่ราบเรียบอ่ะมันก็เลยแย่นะครับ ของเราอยู่ด้านหน้านู้นครับโอเค ไปเลยวิ่งเลยจ้ำกระโดดต้องกระโดดระวังหน่อยหน้าผามันค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร อ่ะลงมาแล้วเรียบร้อยจริงๆน่าจับลิงนะเนี่ย จับลิงช่วยกูก่อนดีกว่าตอนแรกกะจะไม่จับแต่ถ้าไม่จับก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอเคใส่นะครับไว้ที่เลข0เมโจเบอรี่เรียบร้อยอุ้ยข้างหลังเร็วเร็วเร็วบวกเลยโอ้อุ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยขอขี่ก่อนขอขี่ก่อนก็มาดิก็มาดิมาดิวะเอาดิ เอาหมดแหละเอาหมดแหละได้หมดได้หมดมาอุ้ยเกือบตาย โอ้โหข้ามรุ่นมากเลยไปตีกับหมีเมื่อกี้ หมีอย่างโหดหมีเมื่อกี้เป็นหมีหมดปะเนี่ยเมื่อกี้มันติด status ด้วยอ่ะ ทีนี้เราเติมเลือดเลย โอ้โหรีอย่างไวค่าพลัง เซิร์ฟหลักนี่มันมากต้องบอกนะครับสุดยอดอัพทีอย่างโหดเทพเลยจัดไป จัดไป อ๋อ ทีนี้ใครร้อยใครร้อยขอให้บอก มาเลยน้องๆคนไหนชอบโหดๆพี่จัดให้เลย รู้สึกว่าปีหลังมาเนี่ยพี่ปรับค่าพลังอ่อนดอยมากอะเพราะว่ามีคนบ่นว่าโหดเกินแต่ว่าตอนเนี้ยพี่จะกลับมาแบบค่าพลังโหดอีกรอบนึงอะพี่ไม่ชอบกากๆแล้วอะครับ วันนี้ต้องเก็บตรงไหนวะเนี่ยของ อุ้ยมึงกัดกูเข้าไปอยู่ในนั้นเลยเหรอนี่ไอหมูป่าเวนเอ้ย ยังไงเจอของแล้วครับเดี๋ยวเช็คให้ดีก่อน จริงๆเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเสือด้วย เข้ามาเข้ามา ของขอคืน แล้วก็ลิงลิงมึงจะไปไหนอยู่นิ่งๆหน่อย โอเคตัวนี้ชื่อว่าอะไรดีวะชื่อโจอี้แล้วกันดำๆแบบนี้เอาละลุยกันต่อครับทุกคนตอนนี้ก็จะทำการฟาร์มครับ เก็บเบอร์รี่อะไรทุกอย่างให้พร้อม เดี๋ยวต้องขอหนังเยอะๆหน่อยเพราะว่าเราจะต้อง ใส่เสื้อหนังนะครับ แล้วก็แรดด้านหน้านี้น่าจะเป็น X ครับผม X เหรอไม่สนโอ้โห X ทีเดียวตาย สุดจริง สุดจริงมา โอ้โหโหด โหดมากข้างหน้ายูไทแลนนัทเดี๋ยวหลีกเลี่ยงก่อนน่าจะเป็น X ด้วย มาเลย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 หลบมาทางนี้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วก็หนัง น่าจะมีในตัวอยู่เดี๋ยวขอเสื้อหนังมาก่อนเลย สักชุดหนึ่งน่าจะพอกันหนาวได้บ้าง เอาละลองดูไม่รู้ว่ากันได้หรือเปล่าใส่ไปก่อน โอเคกันไม่ได้นี่หว่าถ้าอัด fortitude นะ อัดไปอัดไป อุ้ยต้องอัด fortitude มาแบบเกือบ100อ่ะถึงจะแบบทนอากาศหนาวได้ครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ Official ไม่มีทางเลยที่เราจะอัด fortitude ขึ้นระดับนี้นะเพราะส่วนใหญ่เขาต้องเน้นค่าอื่น มันต้องไปผลิตชุดกันหนาวแทน เดินหน้ายาวๆเดินหน้ายาวเลยครับข้างหน้านกอาเจน กระโดดมาแล้วก็ต่อยเข้าไปหนึ่งทีครับตาย เป็น X ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าในแบบเนี้ยมันบินไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นที่เราเล่นเดี๋ยวเราจะปรับเซิร์ฟให้มันสามารถใช้นกได้ด้วยครับ เพราะรอบแรกผมเล่นแบบ Official ไปแล้ว นะครับเป็นค่าพลังไม่เวอร์รอบนี้ขอเวอร์เวอร์ นี่จิงโจ้อัดเลยตัวนี้ X ปะเนี่ยขาวพองเชียว แต่เมกาเทเรียมมันไม่มี X อยู่แล้วนะตรงนี้แดดดีเดี๋ยวอยู่นี้ดีกว่า ถ้าแดดดีแล้วมันจะแบบว่าไม่ร้อนครับ ข้างหน้า hexagon อุ้ยไปสร้างบ้านข้างบนนู้นดีกว่าเนี่ย เป็นฐานทัพอเวนเจอร์ไปเลยนี่หวด เข้าไปให้หมดเดี๋ยวลงไปฟาร์มเองครับ ลงมาลงมา ขอหนัง พวกหนังพวก pelt นี่ใช้ผลิตเสื้อกันหนาวได้ เยี่ยมนี่ขุดไม้หมดผมชอบแบบนี้อย่างหนึ่งคือมันซื้อของได้เว้ยเวลาขาดอะไรกูก็ซื้อเลย เอามาไปทางนู้นกันดีกว่า ตัวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์อันตรายมาก อันตรายสุดก็ไอตัวกรงเล็บเนี่ยโหดแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บ hexagon แล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนกันครับ อ๋ออันนี้เป็น Arctic biome บางจุดมันจะขึ้นบางจุดมันจะไม่ขึ้น แต่จุดนี้ก็คือว่าไม่สามารถที่จะ ทำการสร้างอะไรได้เลยนะครับที่มันขึ้นรูปดอกจันขึ้นมาเนี่ย
You got it.
เปิ ด grid แก้ไขได้มา อีก 1,000 hexagon
Look around Spire, or anywhere really, and you'll see why the Genesis Simulation is the
ไปครับผม เขาบอกว่าให้ ดูรอบๆครับ
testing ground for new survivors.
ดูสัตว์ที่อยู่แถวนี้
It's so bloody hard to build something here.
นี่คือการ แบบ ทำการสร้างสรรค์โลกแห่งจินตนาการครับ
Depending on where you are, you've got avalanches, lava, earthquakes, and an utter lack of solid ground.
เพื่อเป็นการทดสอบที่ดีกับเราเหล่า Survivor เพื่อให้มันยากนะครับเรียนรู้การเอา ชีวิตรอดแล้วก็จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลาวาแผ่นดินไหว
All of that makes it grow quite fast. Something
หรืออะไรต่างๆนะครับ
when someone built the dream structure in exactly the wrong spot and kaboom!
เราต้องอยู่รอดกับมันแล้วก็ ทำ ภารกิจนะครับ ต่างๆให้สำเร็จเอาล่ะเดี๋ยว
Some
part ที่ผมว่าผมไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าต้องเปลี่ยน mod นะครับ mod ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับทุกคนโอเคยังไงใครอยากดูกันต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ